มาถึงช่วงที่3นะครับของ รายการกันบ้างนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจถือว่าพยายามที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับมาเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรก นะครับไทยโซล่าเอเนจีหรือว่า TSE นะครับแจกปันผล4สตางค์ต่อหุ้นนะครับเรียกว่าขึ้น XD วันที่ 29 กันยายนนี้นะครับเรียกว่าวันนี้บริษัทไทยโซล่าเอเนจีจำกัดมหาชนหรือว่า TSE นะเปิดเผยว่านะครับที่ประชุมคณะกรรมการนะครับครั้งที่ 5/2564 นะเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2564 มีมติอนุมัติจ่ายเงินปันผลสำหรับงวดนะครับวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 โดยที่ว่ามีการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นในอัตราหุ้นละ 0.04 บาทต่อหุ้นหรือว่าหุ้นละ 4 สตางค์นั่นเองโดยจะมีการกำหนดรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลนะครับวันที่ 30 กันยายนได้กำหนดจ่ายเงินปันผลวันที่ 12 ตุลาคมนะครับส่วนวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XD นั่นคือวันที่ 29 กันยายนนะครับมาถึงข่าวเด่นบจข่าวที่2นะครับถือว่าก็แหมเรียกว่ามีแบบว่า น่าติดตามนะคือหุ้นกู้แสนสิริ iEasy สุดฮอตนะครับแล้วก็สิริฮับในดีเดย์เปิดจองวันแรก 21 กันยายนนี้นายเศรษฐาทวีสินนะครับประธาน อำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะเปิดเผยว่านะครับเรียกว่าวันนี้เป็นวันที่เปิดให้จองซื้อหุ้นกู้แสนสิริ iEasy วันแรกนะเรียกว่ามูลค่านี้ไม่เกิน 500 ล้านบาทนะครับหรือว่าอายุ 2 ปี 6 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3% ต่อปีมีการจ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนตลอดอายุของหุ้นกู้เรียกว่าเปิด จองซื้อขั้นต่ำเนี่ยเพียงแค่ 10,000 บาทนะครับตรงนี้เรียกว่าวันนี้วันแรกเราเปิดตั้งแต่เวลา 8:30 นนะครับเรียกว่าปรากฏมีนักลงทุนให้ความเชื่อมั่นและตอบรับการจองซื้ออย่างรวดเร็วนะเรียกว่าทำให้แบบว่าแหม500 ล้านนี่แบบเต็มแบบในพริบตากันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ามีการเรียกว่านี่คือการเปิดจองผ่านแอปของ SCB Easy นะครับเรียกว่าทำให้นักลงทุนรายย่อยเข้าถึงได้ง่ายนะครับเรียกว่า ถือว่าเป็นการจองซื้อนะฮะเรียกว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์เรียกว่า คนจองนี่มีทั้งหมดนะครับเรียกว่า 1,500 รายนะครับซึ่งมีทั้งนักลงทุนรายใหญ่นะครับแล้วก็รายย่อยนะเรียกว่าเข้าถึงหุ้นกู้แสนสิรินะตามวัตถุประสงค์นะซึ่งเป็นหุ้นกู้ที่ทุกคนเข้าถึงได้นะมีโอกาสซื้อเท่าเทียมกัน นะครับในส่วนของ โทเค็นนะครับหรือว่าสิริฮับนั่นเองนะหรือว่าซึ่งจะมีการเปิดจองซื้อวันแรกนี่คือวันที่ นะครับวันที่ 21 กันยายนนะครับถึงวันที่ 4 ตุลาคมนะครับ 2564 ซึ่งว่าเป็นการจองซื้อผ่านแอป Xpeng นะครับบนสมาร์ทโฟนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโดยต้องบอกเลยว่าตัวของ โทเค็นของสิริฮับนี้เรียกว่ามีมูลค่าการระดมทุนนะครับเรียกว่า 2,400 ล้านบาทเรียกว่าขายเพียง 240 ล้านโทเค็นเท่านั้นนะครับตรงจุดนี้ต้องงานนี้ต้องดูที่ว่าจะเสนอขายเพียงแค่ว่าใช้ระยะเวลาเนี่ยกี่นาทีกี่วันก็ไปต้องมานั่งติดตามกันนะครับสำหรับตัวของสิริฮับตรงจุดนี้ถือว่าเรียกว่าออกหุ้นกู้เองแล้วก็มาสู่เหรียญโทเค็นถือว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะสำหรับตัวของ สิริฮับนะถือว่าเป็นตัวแรกของ Xpring ด้วยนะที่เขามีการเสนอขายโทเค็นครั้งนี้ก็นี่คือช่วงของ ข่าวเด่นบจวันนี้นะครับสำหรับเกิดนักลงทุนที่ชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์นะครับให้กับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ HOONINSIDE นะได้ว่าฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE รวมถึงถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม